<laughs> ประมาณนั้นเลย วันเป็นคนชอบตอบโต้ แรกๆกับป้าๆแม่ๆจะเห็น ว่าวันทำคลิปตอบโต้ผู้ชมอะที่มาสอนเราให้ทำอย่างงู้นอย่างเงี้ย คุณไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ คุณจะมาสอนอะไรฉันล่ะ ฉันอยู่ตรงนี้ฉันรู้ดีที่สุด วันเป็นคนแบบนี้ ป้าๆแม่ๆก็จะค่อยๆ มันกำลังเดือดอยู่ เอาน้ำมนต์ไปรดถ่านหน่อย จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ วันคิดว่าตัวเองอะดีขึ้นแล้วนะ จากคนที่ใจร้อนก็คือวันฟังคอมเมนต์ วันอ่านคอมเมนต์จากทุกคนน่ะ มันเตือนสติวันมากๆเลยค่ะ เอาจริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้วันไม่ได้โกรธเลย เพียงแต่วันบางทีวันขำจริงๆนะ คือวันชอบนึกภาพอะว่า ทำไมเขาคิดว่าวันเป็นขี้ <laughs> ช่วยส่งขี้แบบมาดามบ้านนามาให้ดูหน่อยสิ หน้าตาขี้แบบที่ทุกคน นึกวันน่ะ ว่ามันจะเป็นขี้แบบไหน ว่ามันจะต้องเป็นขี้ที่คิคุโนเนะน่ารักมากๆเลย วันคิดแบบนั้นนะคะ แล้วทุกคนที่มาดูวันน่ะ เป็นแมลงวันน่ะ วันก็จะนึกภาพตามน่ะว่า โห แมลงวัน คงจะเป็นแมลงวันที่มีไอ้เงาวงกลมสีขาวๆเหมือนนางฟ้าแบบนี้น่ะ คือทุกคนสิ่งที่วันได้จากคอมเมนต์น่ะ คือแบบนี้จริงๆอ่ะ มันคือแบบข้อความจากพระแม่ชีอ่ะ จนมัน เราจะไปทางนั้นดีไหมวะ หรือว่าเราจะต้องทำช่องแบบพาทุกคนสวดมนต์นอน คลิปออกอากาศ 2 ทุ่ม เปลี่ยนจากเที่ยงมาเป็น 2 ทุ่มดีไหม โอเคค่ะทุกคน ชินบัญชรตามอายุนะคะ อ้าว ก่อนที่เราจะนอนนะ ขอให้เรานึกถึงบุญคุณพ่อแม่พี่น้องนะ อ้าว ชมคลิปไลฟ์สดไปด้วยกัน ส่วนป้าๆแม่ๆคนไหนไม่มีแรงนั่งแล้วก็นอนไปบนเตียงเลยค่ะ ใส่หูฟังปล่อยวางนะคะทุกคน ยุบหนอพองหนอวันนี้เราเจออะไรมาบ้าง เอาปลดปล่อยคนนั้นเราโกรธ ก็ โกรธหนอ โกรธหนอ นะคะ ระลึกถึงปลายจมูกของตัวเองค่ะ ลมจะออกจากจมูก นึกถึงลมหายใจเข้า ออก ยุบหนอ พองหนอ กำหนดลมหายใจ <laughs> ฉันต้องทำคลิปสไตล์นี้หรือเปล่าในอนาคต เมื่อฉันอยากตอบโต้ใครบ้าง ฉันก็จะเจอคอมเมนต์แบบ ไม่เอาลูก ปล่อยวางนะคะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า โกรธคือไฟเผาในจิตใจเราเอง <laughs> โอ๊ย <laughs> จาก 160 ลดเหลือ 112 ค่ะ โอเค เขาพูดถึงเรื่องการป่วยกันอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้แอดมินของวัน เรียกว่าไม่ป่วยแล้วค่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นนะคะ อ่านคอมเมนต์มากไปหรือเปล่าพี่ดวง นี่มันเกี่ยวกับคอมเมนต์ของช่องหรือเปล่าคะ แล้วมันทำให้ปี๊ดหรือเปล่า อ่านคอมเมนต์ แล้วป่วยหรือเปล่าบางคอมเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้น วันไม่ได้โกรธเลยค่ะทุกคน วันไม่ได้โกรธเลยนะคะทุกคนก็แต่ว่าวันทำคลิปวันนี้ เอ้า เรามาพูดทำไมอะไรแบบนี้ คือเราก็ต้องพูดถึงมุมของเราบ้าง คนที่เขาฟัง ถ้าใครไปแอบดูช่องนั้น แล้วไปอ่านดูคอมเมนต์ จะเห็นว่า เฮ้ย คนเราอ่ะเขาด่ากันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คนในคอมเมนต์เขาอ่ะก็ไม่ได้รู้จักวันนะคะ เพราะว่าวันก็จำชื่อ ผู้ชมของวันได้อยู่นะคะ แต่เขาก็ด่าวันแบบกระจายเลย เหมือนเมื่อกี้น่ะ หาว่าวันเอาคำว่ามาดามบ้านนอกมาแขวนด่า เพราะวันใช้ว่าชนบทบ้านนอก ชีวิตในบ้านนอก ทุกคน เวลาวันไปเก็บผักป่านะ นอกจากบ้านนอกสวีเดน แล้ววันก็มีบ้านนอกนอร์เวย์ด้วย เพราะว่ามันต้องอยู่ในมุมบ้านนอก มันถึงเป็นผักป่าที่อยู่ใน อากาศ และธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แค่นั้นเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อช่องมาดามบ้านนอกเลย คำว่าบ้านนอกสวีเดน ติดอยู่ที่ช่องวันนานแล้ว เดี๋ยววันขอหน่อยสิ เอ้า 35 คนที่ดูสดๆอยู่ในตอนนี้นะคะ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาบ้าง วันขอคุณพี่คนนี้หน่อยสิ ชีวิตง่ายๆในสวีเดนน่ะ พิมพ์คำว่าบ้านนอกสวีเดน ออกจากไลฟ์สด แล้วพิมพ์คำว่าบ้านนอกสวีเดนดูค่ะ ว่าเจอคลิปวันไหม เพราะว่าตอนนี้ก็คือถ้าวันพิมพ์นะมันเจออยู่แล้ว เพราะว่าวันน่ะเคยดูคลิปตัวเองในชื่อช่องคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องเป็นคนใหม่ๆที่ไม่เคย